นี่คือเสียงเครื่องจักรหนัก ที่เราอัดไว้แต่เสียง เครื่องจักรหนักนี้มาจากเครื่องผลิตน้ำแข็งของโรงงาน ใกล้ๆบ้านนี่แหละ โอ้โห มันหอนจนแบบ โอ้โห ประสาทจะแดกอะแต่ละแต่ละคืนเนี่ย พูดตรงๆเลยพูดแบบหยาบๆ ถ้าไม่ร้องเรียนขั้นเด็ดขาดนี่สงสัยจะไม่ได้ละ ใจเย็นมาก เย็นมาเป็นปีแล้ว คือพยายามจะไม่ทำอะไร จะไม่ จะไม่ พยายามจะอดทน พยายามจะไม่ ไม่ คือไม่ไประรานกันเนาะ ก็เจรจาคุยกันดีๆ แต่ว่าขอความร่วมมือไปแล้วว่าให้แก้ไขเสียง ที่มันดังเกิน เพราะมันเป็นอันตราย มันเป็นมลพิษ ทางเสียง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่ละคืน ต้องง่วงจริงๆจะนอนได้ ตอนกลางวันก็ทำงานจนถึงเกือบบ่ายโมง เปิดเครื่องตั้งแต่หนึ่งทุ่ม กว่าจะปิดก็พรุ่งนี้ข้ามอีกวันหนึ่ง ทำงานสิบแปดชั่วโมงตอนเนี้ย จากทำงานแปดชั่วโมง สิบชั่วโมง ตอนนี้มันทำงานสิบแปดชั่วโมง เหิมเกริมมากแล้วตอนเนี้ย ขอความร่วมมือไปแล้วก็ ทำเฉย เจ้าของโรงงานเขาไม่เห็นสนใจอะไรเลย ไม่เห็นใครสนใจความเดือดร้อนของชาวบ้านเลย ก่อนสร้างโรงน้ำโรงงานน้ำแข็ง ก็ไม่มีใครที่จะออกมา ขอความเห็นจากพื้นที่ข้างเคียง เจ้าของที่ดินหรือชาวบ้านว่าจะให้ทำจะให้สร้างไหม เพราะว่าคงไม่มีใครให้สร้างหรอก เพราะมันเกิดมลพิษทางเสียง แล้วก็สารเคมีก็รั่ว แอมโมเนีย รั่วด้วยนะ เหม็นเหมือนโรงมันเน่าแล้วก็แสบจมูก ปวดหัว คือช่วงนั้นเปิดบ้านไม่ได้เลยมันรั่วบ่อยมาก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไม่เห็นมาสนใจที่ออกใบอนุญาต แจ้งไปแล้วก็เฉย เออ มันแบบไหนก็ไม่รู้ ยุบไปเลย ยุบทิ้งให้หมดไป หน่วยงานราชการเนี่ย ไม่เคยได้ช่วยอะไรประชาชนเลย เป็นพวกเดียวกันอีกมั่งดูละ เนี่ยเสียงมันดังแบบ เสียงมันเหมือนเครื่องบินที่มันบินลอยอยู่บนท้องฟ้าที่มันผ่านก้อนเมฆ มันดังกว่านั้นอีก เนี่ยวันนี้วันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบหก วันนี้ เมื่อวานมันเปิดเครื่องตั้งแต่สิบเจ็ดนาฬิกา ตั้งแต่ห้าโมงเย็น จนถึงตอนนี้มันยังไม่ปิดเลยเนี่ย เนี่ย เปิดเครื่องแต่เมื่อวานนะ จนตอนเนี้ยแปดโมงแล้ว เหลืออีกเจ็ดนาทีแปดโมง เจ็ดโมงห้าสิบสามนาทีแล้วตอนเนี้ย ไม่รู้มันจะปิดกี่โมง เพราะเมื่อวานนี้มันปิด เกือบบ่ายโมง วันนี้ก็น่าจะเที่ยงกว่านู่นแหละ เหมือนเดิม แต่นี่ทำงานเกิน สิบแปด ชั่วโมงแล้ว โดยปกติทางกฎหมายเขาจะไม่ให้เราฟังเสียงนานเกิน